โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ยินดีต้อนรับคณะอนุกรรมการ การติดตามตรวจสอบ ประเมินผล และนิเทศการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ตั้งอยู่หมู่บ้านตลาดโพ เลขที่ ยี่สิบสาม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลตลาดโพ อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย นายณัฐชัยเอี่ยมสร้อย ผู้อำนวยการโรงเรียนตลาดโพพิทยาคม และนางณปภาศรีสกุล รองผู้อำนวยการโรงเรียนตลาดโพพิทยาคม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบสาม คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่ร้อยสิบห้า คน จำนวนทั้งสิ้น สิบห้า ห้องเรียน การบริหารจัดการ โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ใช้หลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม โดยยึดโรงเรียนเป็นฐาน และมีการกระจายอำนาจ ด้วยหลักการบริหารโรงเรียนเล็กในโรงเรียนใหญ่ มีการกระจายอำนาจการบริหาร โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม มีภูมิทัศน์เป็นแหล่งเรียนรู้ ครูได้รับการพัฒนาศักยภาพ ตามมาตรฐานวิชาชีพ นักเรียนมีคุณธรรม ตามคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตระหนักในคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีสุขภาพแข็งแรง มีความรู้และทักษะตามเกณฑ์มาตรฐาน ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาตามศักยภาพ มีคำขวัญโรงเรียนที่ยึดถือเป็นหลักชัยในการดำเนินงาน คือ ประพฤติดี วินัยดี มีวิชา พัฒนาชุมชน จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินงาน การบริหารงานดังนี้ หนึ่ง การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ได้ดำเนินการพัฒนานักเรียน ให้มีความก้าวหน้าทางการเรียนตามหลักสูตร พัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยจัดโครงการวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดค่ายวิชาการเพื่อส่งเสริมทักษะให้ผู้เรียน ได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสามารถตามศักยภาพของตนเอง ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการอ่าน เขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ และจัดให้มีโครงการเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ ขาดทักษะในการคำนวณ โดยผ่านการคัดกรองจากคุณครู มีการจัดการเรียนการสอน และดูแลนักเรียน รวมตามสิทธิที่สมควรได้รับ ส่งเสริมกิจกรรมให้ผู้เรียน เกิดทักษะที่พร้อมในการประกอบอาชีพ สามารถวางแผนการทำงานด้วยตนเอง จากกิจกรรมการเรียนการสอนแบบส่งเสริมอาชีพ ตลอดจนสามารถหาความรู้เกี่ยวกับอาชีพที่ตนสนใจ และมีทัศนคติที่ดีต่ออาชีพสุจริต สอง การบริหารงบประมาณ โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระเบียบ มีความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ยึดหลักการบริหารที่มุ่งเน้นผลสัมฤทธิ์ เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา เพื่อให้เกิดคุณภาพที่ดีต่อผู้เรียน และคุณภาพของงาน ประสานความร่วมมือกับทุกฝ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ให้บริการสนับสนุนการใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรตามแผน และโครงการที่กำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการประจำปี มีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน มีการใช้จ่ายเงินปฏิบัติตามระเบียบที่การคลังกำหนด จัดทำบัญชีการเงิน และจัดทำรายงานการเงินรายงานต้นสังกัด สาม การบริหารงานบุคคล โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ยึดหลักความถูกต้องตามกฎหมาย เป็นปัจจุบันมีการวางแผนอัตรากำลังทุกปี จัดทำข้อตกลงในการพัฒนางานตามกคศกำหนด และติดตามอย่างเป็นรูปธรรม จัดทำโครงการส่งเสริมและพัฒนาผู้บริหาร ครูและบุคลากรทางการศึกษา จัดทำแผนพัฒนาบุคลากร เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเอง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงานรายบุคคล ทุกปีการศึกษา ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติ ให้แก่ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ที่สร้างผลงานและทำคุณประโยชน์ต่อทางราชการ ขอเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ให้แก่ข้าราชการครู ตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด และประเมินผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐาน การปฏิบัติงานและวิชาชีพ ด้วยความยุติธรรมและโปร่งใส สี่ การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ได้มีการจัดสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนรู้ โดยคำนึงถึงการพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษาเป็นหลัก โรงเรียนมีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี เพื่อวางแผนการจัดกิจกรรมพัฒนาศักยภาพผู้เรียน ทั้งยังนำเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้ในการจัดการข้อมูลงานต่างๆ มีการประเมินความเสี่ยง และดำเนินการควบคุมภายใน รายงานไปยังต้นสังกัด ในส่วนของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการบันทึกข้อมูลที่ถูกต้องครบถ้วน และนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ รางวัลความภาคภูมิใจโรงเรียนตลาดโพพิทยาคม รางวัลสถานศึกษา รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเหรียญทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลสถานศึกษาปลอดบุหรี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลสถานศึกษาที่มีการบริหารจัดการและการดำเนินการระบบแนะแนวในสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับเงิน รางวัลครูผู้สอน รางวัลครูและบุคลากรดีเด่น ของสมาคมผู้บริหารโรงเรียน มัธยมศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ นางจินดาธรรมธุระ ได้รับรางวัลครูดีศรีสพม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลนักเรียน นายนพลน่าชม ได้รับคัดเลือก นักเรียนเพื่อรับรางวัลพระราชทาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประเภทนักเรียน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย สถานศึกษาขนาดเล็ก นายนพลน่าชม ได้รับรางวัล เด็กและเยาวชนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวสุพรรณิกาตอรบรำ ได้รับรางวัล วัฒนธรรมวินิต ผู้นำทางวัฒนธรรม ระดับดีมาก ของจังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชมรม To Be Number One โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ได้เข้าร่วมการประกวดผลการดำเนินงาน โครงการ To Be Number One ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มดีเด่น
ชมรม To Be Number One โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม จังหวัดบุรีรัมย์สวัสดีครับ
เชิญครับประธานชมรม
คุณครับรองประธานชมรม
ได้ค่ะเลขานุการชมรม
แองจี้ค่ะเหรัญยิกชมรม To Be Number One โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตามปณิธานขององค์ประธานโครงการนั่นก็คือ
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงปัญหายาเสพติดภายใต้คำขวัญที่ว่า
เป็นหนึ่งโดยพึ่งยาเสพติด
ใช่เพราะในพื้นที่ของพวกเราสถานการณ์ยาเสพติดยังไม่หมดไปจากพื้นที่ ดังนั้นพวกเราก็จะไม่ละทิ้งจะช่วยกันแก้ไขปัญหา จึงได้นำ To Be Number One เข้ามาเพราะเรารู้ว่าโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To Be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี จะช่วยคลี่คลายปัญหาในพื้นที่ของพวกเราได้
ปัจจุบันเรามีสมาชิกที่ได้จากการเปิดรับสมัครสมาชิกในช่วงอายุ หกถึงยี่สิบสี่ ปี เป็นสมาชิกภายในโรงเรียนจำนวน
สี่ร้อยยี่สิบ คน
และสมาชิกสมทบเป็นครู ผู้ปกครองและชุมชน รวมทั้งสิ้น
เเก้าร้อยสามสิบคน
เก้าร้อยสามสิบคน วิสัยทัศน์ชมรม To Be Number One โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม สร้างสรรค์เยาวชนให้เก่ง ดี มีสุข บูรณาการนำกิจกรรมนำสู่ความเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด
ว้าวประสงค์พวกเรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาชมรมให้ผ่านระดับดีเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ที่ให้เกียรติมาติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล นิเทศการศึกษา และแนะนำด้วยไมตรีอันดี โรงเรียนตลาดโพพิทยาคม ขอน้อมรับทุกคำแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น เพื่อให้เกิดผลดีแก่นักเรียน ผู้ซึ่งเป็นเยาวชนที่ดีของชาติสืบไป